สามท่อนะ
มาให้หมดนะใครยังไม่มาพูดนะ
ออกเมืองออกเมืองมาออกเมืองไว้เรื่อยๆเส้นออกเมืองมาเรื่อยๆไฟใหญ่ชัวร์
ปืนไหนที่ไม่ได้สั่งมึงเอาดิ C7 มึงเอาดิมึงไล่ดิ เอาเลยมึงเอา C7 มึงเอา C7
ก่อนเข้าสะพานในหลุย
มึงฟังกูตัวอื่นมาไม่ต้องมึงเอา C7 ให้ตาย
ก่อนเอาสะพานในหลุยก่อนสะพานในหลุยสะพานในหลุยสะพานในหลุย
มาตรงสะพานมาตรงสะพานไม่ต้องไปที่อื่นร่วง
มันอยู่หน้าตัวเดียว
รถ
ต้องลงแล้วมารวมเฮ้ยใครอยู่เลนอื่นอ่ะมารวม คันมึงหลุดขับมารวม
เอารถมันนี้รถมันหลุดปะ
GDP ขับมายิงดิ ตัว GDP ตัว
ไปเอาลงไปเอาขับฟังกูโยกไปเลนซ้ายโยกไปเลนซ้ายขึ้นรถโยกไปเลนซ้ายขึ้นรถโยกไปเลนซ้าย
กดไว้กดไว้พี่กด
มีคนเล่นแล้วไม่ต้องลงมีคนเล่นแล้วมีคนเล่นแล้ว
เฮ้ยออกปั๊มออกผมขึ้นผมขึ้นพี่รอพี่รอพี่รอ
มานะมานะคอลิต้ามา เอาดิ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 
สีขาวขอพิต้าสีขาวอ่ะเอาดิ
มันไปเรื่อย
กลับ
เมื่อกี้ปาดทำไมมันไม่ลงไม่
ขับมาเยอะก็กลัวสู้แค่นั้นแหละ
เปลี่ยนมานะกลับมาแล้วนะ
มึงไม่ต้องกลัวกูบอกให้สู้ก็สู้ไปเลยมึงเล่นไปเลย รู้มึงรอเล่นมึงรอเล่นมึงรอเล่นเลยมึงรอเล่นนะ
ไปทิ้งนะใครมีต่อไปทิ้ง
เฮ้ยพี่เอาแปะขาวแปะขาว
เล่นเลย
ข้างบนมันยิงข้างบน
มันเล่นเลย
มาแล้ว
ขาดใครไหมขาดใครไหมขาดใครไหมรีบมา
ลงเลยลงเลยเพื่อนลงแล้ว
ลงบ้านเราดิลงดิรออะไรอ่ะเฮ้ย
โตเกียวอีโตเกียวอีโตเกียวอีปีโตเกียว
ดันขึ้นไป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 ขึ้นไปดันขึ้นไปลงเลยดันขึ้นไป ไปลงเลยดันขึ้นไป เยอะหน่อยมีด
มีเยอะๆมีเยอะๆเดี๋ยวมันเห็นมีเยอะๆมึงเล่นตรงกลางตรงกลางฟังกูเดี๋ยวมันเห็นชุบเพื่อนด้วยเล่นมีดเยอะเอาศพมันออกเอาศพมันออกเอาศพมันไป
ไอ้ฮัลโหลโลโลโล พี่เอ้ยชูพี่หมิงมาหน่อยไม่
อย่าเลยอย่าเลยเอาศพออกดิเอาศพมันออกเอาศพ
ควายควายเหี้ยควายเหี้ยควาย
ไปช่วยเพื่อนนะไปช่วยเพื่อนนะ
พี่ชอนพี่ชอน
ไปหาเพื่อนเอาศพออกเอาศพออกเรื่อยๆเอาศพออกเรื่อยๆเอาศพออกเรื่อยๆเลยเอาศพออกเรื่อยๆเลยเอาศพออกเรื่อยๆเลย อย่าไม่ต้องลงนะไม้ไม่ต้องลงไม้ไม่ต้องลงตายกูตายนะกูตาย
ได้มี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 
นี่ได้มีไม้ออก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 
เอาศพไปดิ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 เอาเพื่อนดิ เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิเอาเพื่อน
มันไปเอามันไป
เอาศพไปเอาศพไปทิ้งเอาศพไปทิ้งให้
เอามันไปเอาศพมันไปทิ้ง
มันชุบข้างบนมันชุบข้างบนนะมันชุบข้างบนนะมันชุบข้างบน
ผมไม่ได้มีอะไรเปล่า
ไปต่อหน่อย
ไปขึ้นมาขึ้นมาช่วยไปข้างหน้าหน่อย
ชุบเป็น
บอกเพื่อน
ล้ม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 ซ้ำหน่อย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 ไม้ซ้ำหน่อยไม้ซ้ำหน่อยไม้ซ้ำหน่อยกูโดนยิงนะกูโด
เฮียอะไรเฮียอะไรเฮียอะไรตายเฮีย
เลยวะ
ลองเฮียอะไรเฮียเออคุยอะไรคุยอะไรเฮียร้องดิร้องดิดิ้นดิคุยร้องดิร้องดิดิ้นดิ้นดิ้นดิดิ้นดิ้นดิดิ้นดิคุยดิ้นดิร้องดิร้องดิคุยเฮีย
เฮ้ยเพื่อนโดนข้างหน้ามึงต้องดันไปข้างหน้านะรีบเคลียร์เลยเราไปข้างหน้าเพื่อนโดนข้างหน้า
ไม่ต้องดันไปข้างหน้าเลยมัน
มึงเวฟเสีย
เฮ้ยเพื่อนตื่นแล้วดันไปช่วยข้างหน้านะเว้ยถ้ามึงอยู่ข้างหลังอ่ะไม่ได้นะเว้ย
ดันไปดันมาดันมาดันมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนไว้กู คุยมึงไอ้สัตว์กระจอก
มันเอาเพื่อนไปให้พี่เกตตรงกลางตรงกลางพี่เกตตรงกลางตรงกลางพี่เกตตรงกลาง
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยอย่าให้มันออกไป
ตายปะ
ตายไปเหี้ยเลยอ่ะ
ช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนขึ้นมา
ได้สักสกอร์อย่างไรคุย
ควายตายไอ้เหี้ย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายชุบเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวมึงมาชุบเพื่อนดิเดี๋ยวมึงชุบเพื่อนดิเดี๋ยวมึงชุบเพื่อนดิมึงชุบเพื่อนดิมึงชุบเพื่อนดิ
ชุบหน่อย
มึงชุบเพื่อนดิต้องเสียกูต้องเสียกูเพื่อนต้องเสียกูเดี๋ยวต้องเสียกูโฟโฟโฟชุบเพื่อนหน่อย
เพื่อนหน่อยมันเอาเพื่อนไปเห็นไหมกูยิงใครได้อยู่มันเอาเพื่อนไป
เสียเกเสียเก
กูเนี่ยกูเนี่ยกูอะไรเนี่ยกูอะไร
อะไรทำเหี้ยอะไรมึงยี่กากเว้ยเฮ้ยชุบเสร็จแล้วไปช่วยเพื่อนข้างหน้านะชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนหน่อยกูตีตายหมดเลยตรงเนี้ย
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า DMH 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 ไปข้างหน้า
เล่นต้องเสียกูเล่นต้องเสียกูเสียงมึงอยู่ไหนวะ
เหี้ยกาดมันเหี้ยอะไรสัตว์เดี๋ยวกูชุบน้องกูปีศาจจัดมึงดูนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงดูไอ้สัตว์เดี๋ยวน้องกูตื่นมาเดี๋ยวมึงรู้ไอ้เหี้ยเกมเอาเด้
ไอ้กูตีกับแต่ว่าเคละหกซุนไว้คุยเยอะจังวะไอ้หกซุนแก๊งแตกไอ้คุยหกซุนแก๊งแตกกูตีกับแต่ว่าเฮด
รู้มากซะด้วย
แก๊งแตก ไอ้คุยกูตีกับแต่ว่าเคละหกซุนไว้คุยไอ้คุยหกซุนหรือ DMH หกซุนหรือ DMH กูถาม
ไปเอาเพื่อนหน่อยไว้เดียว
ไอ้ควายฮกซุนหรือ DMH เนี่ยตีกันเนี่ยฮกซุนหรือ DMH ตอบหน่อยดิอันนี้ตีกับฮกซุนหรือ DMH ทำไมฮกซุนเยอะจังออกแก๊งแตกเหมือนกันนี่หว่า
ลงมาวิตวันลงมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้โง่
โซนมาบูถึงดึงโซนมา
โอ้โหเชี่ยมันทันได้ไงวะ
มองดิ
อุ้ยชุนหัวมันแข็ง
กระจอกเพื่อนกูตายอยู่ไหนวะ
โอ้ เพื่อนตรงกลางฮัลโหล
เพื่อนอยู่เพื่อน
คนตัด AD มันดิ
กากเลยคุยคุยยังกากเลยคุย คุยอะไรวะเฮียยังกาก
ไม่มี AD เลย บนเนินบนเนินฟิกบนเนินฟิกบนสะพานสะพานบนสะพาน
โอ้สะพานอะไรโอ้
เนี่ยมันชุบอยู่เนี่ยมันชุบตัวเองเนี่ย
คุยกันคุยกันสองคนขอสองคนขอสองคนพอสองคนพอเอ้ยเกินนะเกินนะ
โหลเสียงไม่ดังเสียงอยู่ใสอะโหลเสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใสสัตว์เงียบทำเหี้ยอะไร ไปจกหมูแม่งดิขยะไอ้เหี้ย โหลไปขยะจังอะฮัลโหลสัตว์โหลสัตว์เหี้ยสัตว์เหี้ยสัตว์เหี้ยสัตว์ ไอ้สัตว์ กูเปิดเจอแฟชั่นไอ้เหี้ยคนจนอีกแล้วสัตว์แฟชั่นฟรี
พี่ผมมีสี่ศพผมมีสี่ศพ
ไหนไปจกไปเคลียร์ดิ
ไปเคลียร์แล้วแต่ไปทิ้งที่อื่นได้ปะ
เต็มมือทุกคนเลย
หมดยางหมดยางในไฟหมดยาง
อุ้มศพมันไปบ้าน
ไม่เต็มมือไงเข้ามาตั้ง40
รอดดิมีคนพาผมไม่ตายมา
มึงอุ้มกันแต่ลายโง่ๆลายเดิมๆมาลายนั้น
มา3 3 3 มันมีตัวมาดักผมโรงพยาบาลผม
ไอ้เล็ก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 
เราไฟใหญ่
ไปต้องต่อให้อีก30ไอ้คุย3 3 4 ต่อ 40
เฮ้ยใครไม่มีศพมาตรงที่ไหนได้ป้าด้านหลังเขาอะ
ตรงไหนพี่หลังเขาฝั่งซ้าย
เลยอะ
เขาได้ไปทิ้งไหนวะ ทิ้งบ้านเรา
ฝั่งข้องหมัว
ไอ้ทุเรศปล้นโทรศัพท์ปล้นทุกอย่างแต่กลับเข้ามาหายไปไหนอ่ะ
ไม่มีศพมันเนี่ย
เอาไปทิ้งไหนเอาไปทิ้งไหน
ตรงนี้อีกพี่ตรงนี้อีก
ไหนติม
เดี๋ยวผมส่ง